Afternoon ค่ะทุกคน ตื่นแล้วนะคะ ลุกออกจากเตียงแล้ว วันนี้นะคะ After Landing พาทุกคนมาที่ Bangkok หรือว่ากรุงเทพของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราตั้งใจมากินมานอนแล้วก็มาซื้อของกลับบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่กรุงเทพเขายังไม่อนุญาตให้เราออกจากโรงแรมนะคะ เราก็สามารถที่จะอยู่ภายห้องเท่านั้น โอ้เบลอร์มากพูดจาไม่รู้เรื่องเลย เราก็เลยสั่งอาหารมาทานนะคะ จริง ๆ สั่งมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละเพราะว่า land แต่เช้านะคะ แต่ว่าแบบไม่ไหวจริง ๆ ก็เลยหลับไปก่อน แล้วก็ตื่นมากินอีกทีตอนนี้เวลาที่ไทยก็จะประมาณบ่าย3โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะกินกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแวะไปนอนต่อแล้วเราก็จะทำ flight กลับเลยค่ะ ทุกคนวันนี้เป็นเลโอเวอร์ที่ค่อนข้างสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามกินทุกอย่างที่เรากินได้ กินทุกอย่างที่เราอยากจะกินให้มากที่สุดนะคะ แต่ก็น่าจะไม่ทั้งหมดไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็มากินกันใหม่ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าอาหารที่เราสั่งมาวันนี้เนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดเวลาเหลือแล้วเราไม่เหนื่อยกันไปเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าวันนี้เราขนอะไรกลับไปที่ต่างประเทศบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ขอไปเอาน้ำแบบลูบหน้านิดนึงนะให้มันดูแบบตื่นๆนิดนึง นี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งดองเกาหลีค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูทีหลังนะ ข้าวผัดปลาแซลมอน อันนี้มีคนเอามาฝากนะคะ ก็คือเพื่อนของเรานั่นเองค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็คือผลไม้นะคะหนึ่งกล่องจากเพื่อนอีกเช่นกัน แล้วก็หมูทอดเจ๊จ้า ไม่รู้ป่านนี้จะยังกรอบอยู่ไหมนะเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็อันนี้เป็นขนมที่เพื่อนซื้อมาให้นะคะ และยังไม่หมดนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอส้มตำนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ส้มตำสิ ยำนะคะ จากร้านยำยำบายโบตันนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเราเคยเห็นรีวิวมาเยอะแล้วว่าเขาทำอร่อยมากนะคะ แล้วก็มันอยู่ไม่ไกลจากที่ที่เราพักอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสั่งมาลองดูเดี๋ยวจะเป็นไงนะคะ เดี๋ยวรอเขามาส่งก่อนน่าจะอีกประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะกินไปด้วยกันระหว่างนี้ก็ขออนุญาตไปเทอาหารใส่จานนะคะ จะบอกว่าพกช้อนมาเองด้วยนะ เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบทานอาหารในช้อนพลาสติกนะคะ มันรู้สึกแบบไม่อร่อยอะไรเงี้ย การกินยำในกล่องพลาสติกมันจะไปอร่อยได้ยังไง ก็ต้องเอาจานมาเองถูกปะเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมจานก่อนนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวมานั่งทานข้าวด้วยกันทั้งคลิปเลยค่ะ มาดูกันว่าการแพ็คกระเป๋ากลับไปที่บ้านที่ต่างประเทศเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็จะสนุกไหมอะไรยังไง ก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ นี่เป็น vlog ครั้งแรกที่ทำแบบไม่ได้ออกจากห้องแล้วก็ไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน แต่ว่าอยู่ในห้องแล้วก็กินอาหารที่ทุกคนคุ้นเคยค่ะ ไปเถอะ กินเลย พริกแบบ ของโบตันคือเขาจะแบบแปลกไปจากร้านอื่นนิดนึงนะคะนี่เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกันแบบห่อคือเขาจะให้ขวดมาแบบนี้ด้วยทุกคนดู เขย่าก่อนนะ อ่ะ ราดลงไปเลยขอชิมน้ำดูก่อนนิดนึงรสชาติเป็นไง โอ้อร่อยมากไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วแค่ยำหมูกรอบอย่างเดียวไม่พอนะคะเราสั่งอันนี้เพิ่มมาด้วยเป็นหมูยอไหนๆก็ซื้อมาแล้วเทไปด้วยกันไปเลยข้างหน้าตรงนี้นี่ด้วยไหลบัวเหมือนเขาจะให้มาเยอะมากๆเกินไปแล้วนะตอนเนี้ยปึ๊บ ขาดไม่ได้คือขนมจีนมากินกันเลยขออนุญาตย้ายผลไม้ลงมาก่อนนะคะเรามีนางเอกของงานอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้โชว์ทุกคนก็คือจุ้งดองเกาหลี บีบมะนาวให้น้องๆทุกคนไม่มีใครสปอนเซอร์นะคะมีแค่เพื่อนเท่านั้นที่สปอนเซอร์ อ่ะ โอเคกุ้งดองเกาหลีแกะยากไหมนะ เอาละมันเป็นถุงซิปล็อกมาอย่างเงี้ยแกะไงต่อดี ไม่เห็นจะได้ช็อตสวยๆเหมือนที่เขาทำกันในเน็ตเลย ตอนนี้ก็มาทานกันได้เลยค่ะพร้อมกินแล้วเริ่มจากหมูทอดเจ๊จงของเรานะคะก็จะราดด้วยน้ำจิ้ม อย่างนี้เลย นี่ขอมอบหัวใจให้หมูทอดเจ๊จงนี่ค่ะ แวะมาสั่งยำกันหน่อยนี่ค่ะเป็นหมูยอเหลือบลิ้นพันหมูยอเน้นๆเลยนะคะ เน้นไปที่3ชั้นทอดเห็นไหมไม่รู้ มืดแหละ ตื่นแล้วจ้า โอ้คอนเทนต์แพ็คของจะยังทำอยู่ไหมอะคะนอนไปเยอะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนนอนเลยอะทำไมอะมันอยากจะนอนอีกเรื่อยๆนอนอีกตลอดแต่แบบว่าหน้าที่การงานก็สำคัญต้องตื่นไปสู้เพื่อครอบครัวค่ะทุกคนดูดีปะเดี๋ยวเรามาแพ็คของกันนะคะแพ็คของไปด้วยกันแล้วก็แต่งหน้าไปทำงานกันถุงแรกตัวนี้เป็นของที่คุณแม่เพื่อนฝากมานะคะขออนุญาตแกะของเพื่อนออกมาดูอันนี้อะไรอะชุด ของเพื่อนฝอยทองอันนี้เป็นของเราด้วยกล่องนึงนะแล้วก็ของเพื่อนที่เหลือโอ้ง่วงโอเคไม่ลือแล้วจะใส่ไปในกล่องเดียวกันเลยนะคะสินค้าลำดับต่อไปแค่แดง น้ำจิ้มบาร์บีคอนค่ะ นี่ ก็มีขวดแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นของเพื่อนเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราก็ไปเนียนๆกินกับเขา อย่างที่บอกนะคะ บางทีแบบมันก็ไม่ได้ง่ายที่จะได้ไฟมาที่ไทยอะเนาะ แต่วันนี้จะเป็นสินค้าของเราแล้วนะ ให้ทายว่าอะไร ดูออกไหม มะม่วงเบาจ้า ของจีนจากไทยก็คือต้องแพ็คไว้ค่ะพริกเกลือค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อเค็ม ไม่เคยกินเหมือนกัน แต่เขาทำน่ารักมาก แบบมีกระดาษมาให้ อันนี้ก็คือขออวยยศ เป็นคุณแม่ของเพื่อนนะคะ ฝากมาให้ทานด้วยกัน วันนี้ยังไม่ได้unpack เลย เพราะว่าเพิ่งได้ของมาสดๆร้อนๆเมื่อประมาณ5นาทีที่แล้ว และนี่ก็คืออะไรวะ เนื้อปลาร้าอะไรเงี้ย เนี่ย นี่ เออใช่ เขียนว่าเนื้อ อะไรก็ได้ที่เป็นปลาร้าคือรอดแล้ว อยู่สบายเลย นี่ก็คือปลาเค็ม ใครมันจะมาโชคดีเท่าฉัน มีคนรักใคร่เอ็นดู ทุกคนแต่อันนี้คืออยากจะรีวิวที่สุดเลยก็คืออะไรวะ กระโปรงค่ะ ภายนอกก็ดูน่ารักดีเนาะ แต่แบบทุกคนนึกภาพออกปะที่เป็นถุงช้อปปิ้งที่มันจะพับได้ แล้วเราจะกางออกแล้วมันจะแบบเป็นใหญ่ๆ เอาไปช้อปปิ้งอะคือเนื้อผ้าแบบนั้นเลยนะ ข้างในไม่มีซับในอะไรเลยทำให้ดูว่ามันบางมากแบบคนไหนหน้าเราปะ <laughs> ไม่ได้ถอดใจ จะไปใส่ยังไงเนี่ย ต้องทำคลิปแบบ DIY ซ่อมกระโปรงไหมหรือยังไง แล้วก็กางเกงตัวนี้ซื้อมาจากแอปส้มนะคะ อันนี้คือโอเคจำราคาไม่ได้แล้วอะคือบางทีอะซื้อของแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคานะ แต่เราอยากได้ของที่มันสวยเหมือนในรูปนางแบบอะทำยังไง อุตส่าห์ไปอ่านรีวิวมามันก็ยังไม่ได้เรื่อง ตัวเนี้ยพีคกว่าอีกแล้ว บางไปไหน ต้องใช้ชีวิตยังไงกับการใส่กางเกงแบบอีกอันนึงที่แพ็คไปวันนี้ก็คือผ้าปูที่นอนมีสีแบบคลีนๆ คือเราอะ ไปเดินหาผ้าปูที่นอนแล้วด้วยความที่แบบแฟชั่นหรือสไตล์ของที่นู่นมันจะแบบหรูหรา luxury อะไรเงี้ยมันก็เลยมีอะไรหาอะไรที่เป็นเรียบๆง่ายๆยาก ยกเว้นว่าจะไปพวกไอเกียอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แพงเนาะ ก็ซื้อที่บ้าน แล้วก็ตัวนี้เป็นกางเกงนะคะ ความรักของพ่อแม่เนาะกางเกงซิปแตกเราไม่รู้ว่าเราจะแบบเอาไปซ่อมที่นั่นแบบแล้วเขาจะทำให้ดีไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบฝากมาให้แม่เอาไปซ่อมให้นะคะ แม่ก็ซ่อมให้ดีๆเลย เลิศมากเดี๋ยวเอากางเกงตัวนี้กลับไปด้วย ก็ไปใส่จะได้คิดถึงหน้าพ่อแม่ ที่กรุณาเอากางเกงไปซ่อมให้ลูก รองเท้านะคะ ซื้อมือสองมาจากเพจหนึ่งคือเราอ่ะเป็นคนชอบใช้ของมือสองเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นการประหยัดทรัพยากร เพราะว่าแบบของที่คนอื่นเขาไม่ชอบเขาก็เอามาขายมือสองให้เราแล้วอีกอย่างมันทำให้เราแบบเป็นสายแฟร์ได้ในราคาแบบในงบที่คุมได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะใช้เป็นเสื้อผ้ามือสองหรือไม่ก็เสื้อผ้าที่ราคาไม่ได้แบบสูงมาก และนี่คือสิ่งที่พีคกว่านั้น 5 4 3 2 1แท้เด้ เป็นข้าวหอมมะลิจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ แม่แพ็คมาให้ประมาณ 1 กิโล ก็คือข้าวสารที่นู่นหมดพอดีเลยก็แบบน่าจะหุงได้สักประมาณ 1 สัปดาห์พอดี ส่วนอันนี้จะเป็นของของเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบ พวก ของใช้ส่วนตัวแล้วก็เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราก็จะพับ ทั้งถุงเลยดีกว่าเหมือนกัน เดี๋ยวนะ เหมือนที่จะไม่พอ และนี่คือกล่องสุดท้ายของวันนี้นะคะ ที่จะแพ็คลงกระเป๋า คือของฝากจากคุณหนูหรีนะคะ เพื่อนรัก ทุกคนคือที่บ้านหนูหรีเขาทำเป็นขายเครื่องแกงใต้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ เพราะว่าตอนที่อยู่ไทยเนี่ยซื้อมาใช้เองที่บ้านนะคะ ก็คืออร่อยมากจริง ๆ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ของมันดีแล้วก็อร่อย คือเมื่อก่อนเนี่ยเคยไปเยี่ยมบ้านหนูหรีแล้วก็คุณยายเขาจะทำกับข้าวอร่อยมาก เราก็เลยรู้ว่าคุณยายเนี่ยคือขายเครื่องแกงอยู่แล้วด้วยนะคะ ตอนนี้หนูหรีก็เลยเอามาทำเป็นแบบ rebrand ให้มันแบบว่าปังขึ้นนะคะ ก็ทักไปซื้อได้เลยนะคะ ที่เพจหนูรีนะคะ หรือว่าเขาจะมีเพจของเขาเป็นเครื่องแกงใต้ยายหนูรีนะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นี่ แพ็กเกจจะแพ็คมาอย่างดีแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปต่างประเทศด้วย แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการทำเมนูอะไรก็จะอาจจะลงที่ช่องทางน่าจะเป็น TikTok หรือที่ Reel อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองไปติดตามกันดูได้นะคะ ใครยังไม่กด ติดตามก็ได้โปรด สุดท้ายที่จะใส่ลงไปก็คือจะเป็นอาหารอันนี้นะคะ แวะซื้อขนมเปี๊ยะนิดนึงไปกินเล่น ไว้กินแบบกรุบกรุบ นี่นะคะ วันนี้ก็เอาไปเท่านี้ เพราะว่าเรามากรุงเทพแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็ขนไปเยอะแล้วพอสมควรแหละ อีกอย่างคือมันเต็มกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวให้ดูสภาพล่าสุดก่อนปิดกระเป๋า เต็มกระเป๋าพอดีแบบไม่สามารถที่จะขยับขยายอะไรได้อีกต่อไปแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็น vlog 1วันนะคะ ที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครนะคะ ของที่กินไปวันนี้ก็อร่อยค่ะ ชอบเหมือนกันแต่ว่าอยากออกไปกินร้านมากกว่า ก็รอเวลาให้สถานการณ์มันดีขึ้นไวๆนะคะ ทุกอย่างจะได้เหมือนเดิมแล้วก็จะได้ออกไปเจอเพื่อนๆ ไปเที่ยวไปกินบุฟเฟ่แบบที่อยากกินอะไรเงี้ยแต่แบบตอนนี้คือเหลือเวลาอีกประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนที่จะแต่งตัวไปทำงานก็ขอตัวแอบไปนอนต่อก่อนนะคะ แล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่า energy น้อยนิดนึงก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ นี่แบบพยายามขุดตัวเองขึ้นมา เพราะว่าอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังจริง ๆ ว่าชีวิตลูกเรือในหนึ่งวัน เวลาสั้นๆในกรุงเทพเนี่ย เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ทุกคนจะอยากจะติดตามต่อไปในคลิปอื่นๆนะคะ Destination หน้าที่เราจะไปเนี่ย ก็จะเป็นเมืองสำหรับเบียร์กินเนสนะคะ ยังไงก็กดติดตามไว้ก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าเบียร์ของเมืองกินเนสเนี่ยคือประเทศอะไร ไว้เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ดูด้วยกันมาจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ